ท่านผู้ชมครับ ท่านคิดว่าเป็นต้นอะไรครับ ทำไมเขาสีแดงสวยจังหน้านี้ นี่คือลำต้นของเขา นี่คือลำต้นของเขา ลมพัดมาปลิวไสวสวยจริงๆท่านผู้ชม ต้นอะไรหนอ ทำไมสวยจังหนอ ใบแดง ต้นอะไรหนอ ทำไมสวยจริงหนอ อยู่คู่กับ ต้นหางนกยูง ป่า สีแดง โอ้โห ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ใบแดงกำลังจะร่วงกำลังจะหล่นแล้วท่านผู้ชม ต้นจิกต้นหัง หรือเปล่า ต้นจิกต้นรัง หรือเปล่า บริเวณนี้มีต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นอาจจะมีสีเหลือง สีเขียว นะครับ เนี่ย ที่ปลูกมันสำปะหลัง นี่ก็สีเหลือง ไม่ทราบว่าจะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่า นะครับ แต่มาถึงต้นนี้สีแดง ท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ย สุดที่จะบรรยาย ความงดงาม ใช่แล้วครับมีอีกต้นหนึ่งที่กำลังจะใบแดง นู่นท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่น นี่คือธรรมชาติบ้านนา โคกป่าโคกนา ในช่วง ปลายฤดูหนาว โอ้โห สวยจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยสุดจะบรรยาย นี่แหละครับใบของเขา ท่านคิดว่าเป็นต้นอะไรครับต้นไม้อะไร <laughs> ไม้จิกไม้หั่งบอกเขาว่าอีกแล้วนะครับ เอา <laughs> บางทีนะครับ ของง่ายๆ เราอาจจะไม่รู้ เนี่ยครับอยู่ที่สวนตรงนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆสวยแล้วสวยอีกสวยงาม นี่คือใบของเขา ท่านผู้ชม นี่ลำต้น ด้านนี้ น่าจะเป็นต้นรังท่านผู้ชม น่าจะเป็นต้นรังนี่ลูกของเขานี่ เขามีลูกด้วยนะครับเล็กๆเนี่ย นี่ใบของเขา ต้นรังโอ้ต้นรังใบแดง เวลาเขาจะออกใบแดง เนี่ย ดูแล้วดูอีกโอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ ท่านผู้ชมสวยแล้วสวยอีก แดงเต็มต้นเลย โอ้ย สุดจะบรรยาย เวลาลมมานะครับต้องลม ใบพลิ้วปลิวสวัย งดงามจริงๆท่านผู้ชม บางใบก็กำลังจะร่วง สวยจริงๆต้นเอ็น โอ้โห จะพรรณนา น่าจะเป็นต้นรัง ภาษาอีสานว่าต้นหั่งนะครับ โอ้โห สวย สวยแล้วสวยอีก สวยแล้วสวยอีก ถ่ายท่านดูชมความงดงามของธรรมชาติ ท่านผู้ชม สวยจริงๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุขในการทัศนาสำหรับคลิปนี้ ถือว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามอีกแบบหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ